สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องAofติดเกม วันนี้เราก็จะมารีวิวสวีทมีเมี่ยนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการปิดมาแล้วในราคา 7,800 เพชร เดี๋ยวเรามาลองอ่าน skill กันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับสวีทมีเมี่ยนตัวนี้นะ ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ skill แรกก็คือ ในทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันโอกาส 85% สร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉัน เมื่อตกพื้นที่แก่นเวลาของฉันรับเอฟเฟกต์พรแห่งเวลานะครับ ก็คือ แก่นเวลาจะเป็นรูปนาฬิกาบนพื้นที่ของมีเมียนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเนาะ แล้วก็เมื่อเราเก็บ พรแห่งเวลานะครับ หรือเก็บนาฬิกานั่นแหละ เราก็จะได้รับพลัง2อย่างก็คือ เพิ่มระยะการย้ายทอยหน้าหลัง และเพิ่มโอกาสแสดงผล 80% จาก 45% นะครับ แล้วก็โอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ก็คือถ้าเจอมิเมียนด้วยกันก็จะฆ่ากันไม่ตายนั่นเอง ต่อไปนะครับ ทักษะเฉพาะของตัวละคร ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 65% เอฟเฟกต์คุกแห่งเวลานะครับ อันนี้ก็คืออธิบายง่ายๆก็คือถ้ามิเมียนตกเมืองของตัวเอง แล้วมีศัตรูอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ทุกคนที่อยู่ภายในแถวเดียวกันนั้น จะโดนขังกรงนะ ซึ่งกรงของมิเมียนเนี่ยสามารถทะลุหมวกทะลุโล่ป้องกันได้นั่นเอง เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก แต่ว่า มิเมียนจะแพ้พวกปืนหมัดเพชรนะครับ พวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย กับพวกมุดหลุมอ่ะ อันนี้จะแก้ทางมิเมียนได้นะ แล้วก็เมื่อตกมาตัวเองจะได้รับการ์ดดวงนะครับ 80% รับการ์ดดวงยึดพื้นที่กับ ยกเว้นค่าผ่านทาง 100% อันนี้ก็จะทำให้มิเมียนถึกขึ้นมา อีกหนึ่งจังหวะนะ และอันนี้ก็คือ skill ที่เพิ่มมาใหม่ครับ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 65% ล็อกค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตก แล้วก็สุ่มเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดของฉันคูณ2คูณ4คูณ8ก็คือ skill นี้เราสามารถนำมา combo กับ อันนี้ครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัด ซึ่งมันจะมีความสามารถนี้ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณของฉันโอกาส 50% ละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเซตจี้ที่ผมจะใช้กัน ชิ้นแรกนะครับ ก็คือหมวกไทเทเนียม ชิ้นที่2เป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัด ชิ้นที่3ก็คือไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นะครับ ชิ้นที่4เป็นถุงมือไททัน ไปกันครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่น ว่าเซตนี้จะได้ไหม
มาดูกัน
ตานี้เรามาเจอกับหนูเอื้อยนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดีนะที่พกไพ่ทาโร่หมีมา
ต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ก็คือมีเมียนเป็นตัวที่มี เขาเรียกว่า เงื่อนไขในการเล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือถ้าเราจะโจมตีเขาได้เราต้องมีเมืองในลายนั้นทุกๆลายนะครับ
ได้มาสำเร็จ
เอาอันนี้ครับ ผลกระทบ แต่ว่าถ้าโดนคอมโบครั้งหนึ่งก็ ตายครับ ถ้าโดนคอมโบครั้งหนึ่งก็คือ ไม่รอดนั่นเอง เดี๋ยวเรามา 12 นี่แหละครับ เราต้องพยายามสร้างเมือง ในลายนั้นให้ได้ครับ ลายที่4
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
12 โอเค มาดูกันว่าจะ เป็นเรือโจรจะติดไหม ดีครับ ขังคุก เรียบร้อยครับ นี่ครับคือการคอมโบของมีเมียน เจอเซตนี้เข้าไป รอดยากอะ่ะ นี่ครับ โดนสายฟ้าเข้าไปด้วย
เจ๋งอะ
ตัดเอฟเฟกต์ ผลกระทบ ขายเมืองแล้วครับ เรียบร้อยครับ ง่ายไหมล่ะ มีเมียนถ้าเราคอมโบได้ก็คือฝั่งตรงข้ามก็คือไม่รอดนั่นเอง
มาดูกันว่าใคร
ตาต่อไป ตานี้เรามาเจอกับดาร์คเคที่คู่ปรับตลอดกาลของเรานั่นเอง
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
buff เดี๋ยวเรามาอ่าน buff อัปเกรดนะครับ buff อัปเกรดก็คือ โอกาส 50% สร้าง แลนด์มาร์คหรือเคลื่อนย้ายก็คือเหาะเหินนะครับ แล้วก็เมื่อตกของเราตกแลนด์มาร์คหรือพื้นที่ของเราโอกาส 60% สร้าง โล่นะครับ สูงสุด 2 ขั้น เอ้ย 2 ชั้น อ่ะ มาครับ คู่ปรับตลอดกาลมีเมียนกับดาร์คเคที่
ตาฉันแล้ว10การได้มาสำเร็จ
อ่ะจะไปไหนดาเคที่ ส่งอะไรมาให้เราอะเมื่อกี้น่ะ
ชิโย
12ไปครับ12ได้ไหม ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดยังไงก็ต้อง สักหน่อยแหละ ซื้อไปเลยครับ ยังไงเราก็ต้องมี แลนด์มาร์คทุกลายอยู่แล้วนะ เพื่อใช้ในการโจมตีฝั่งตรงข้าม
ยึดเมืองได้แล้ว
มา ตอนนี้เขาแปลงร่างไปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรา เตะกันแล้วกัน เตะสไลด์หมวก ก็คือถ้าจะล้ม ดาร์คเคเทียเราต้องห้ามสร้างแลนด์มาร์กนะเมื่อกี้ผมพลาดไปช็อตนั้น
ฟังก์ชันพิเศษ
เดี๋ยวเราเก็บ นาฬิกาก่อนนะ ดักเขาที่ตำแหน่ง12ก็แล้วกัน อันนี้เหาะเหินนะครับ อ่ะมาลายนี้
ได้มาสำเร็จ เลือกเมืองที่ต้องการเลย
นี่ครับฟาร์มกระเรียนของมีเมียน เราสามารถแบบ ขโมยเมืองหรือว่าขโมยเกาะชิงจบคูณ5ได้เลยนะ เดี๋ยวเรารอให้เขา
12
หายแปลงร่าง <laughs> กลับร่างเดิมสิ
มาสำเร็จ
แล้วเราจะจัดการสังหาร
Double 6ชิโย ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เราถอยหลัง
11
ไปหน้ากันแล้วกัน เราจะไม่สร้างแลนด์มาร์กนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน 7
ถ้าเราไม่สร้างแลนด์มาร์คเขาก็จะแปลงร่างไม่ได้ แล้วเขาก็จะกลับเงาไม่ได้นะครับ อันนี้คือจุดอ่อนของดาร์คเคที่
ตาฉันแล้ว
โอเค เดี๋ยวเป็น2ถอยหลังครับ ออก4 เกือบไป นี่ครับ ดูนะครับว่า 65% จะติดไหม ขังกรง
การได้มา
ไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร เราวางหลุมดักไว้เลยครับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเรา ถอยหลังไป10ก็แล้วกัน เบิ้ลด้วย ลงอีกหนึ่งครั้งติดไหม นี่ครับ เรียบร้อยนะ แบบนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ไป6
6
แม่นอยู่นะ ทอยแม่นอยู่
แล้วเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วก็กลับมาตรงนี้ครับ เมืองนี้ ช้อนหลุมตรงนี้ เรียบร้อย
ยอด
3,000 ล้าน นี่ครับ
ฮ่าฮ่าฉัน
นี่ครับ ตัวละครเครื่องจักรสังหารฆ่าดาร์คเคที่ได้มาถึงเซิร์ฟนี้แล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตานี้เราก็มาเจอกับดาร์คเคที่ อีกแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
ตัวละครคู่ปรับตลอดกาลของเรานั่นเอง เขาได้เริ่มทอยก่อนนะ
Double 10การได้มาสำเร็จ 9
ตานี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนจากไพ่ทาโร่มาเป็นหมัดสับเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรา double 4ถอยหลัง
Double 4ขโมยสำเร็จ
นี่เราสามารถกระโดดขังเขาได้เลยนะ เอาไหม เขาคงไม่ตายหรอกนะ ครั้งแรกอะ
ตาฉันแล้ว
double 2ครับ เบิล2ออก4แต่นี่ครับ ไฮโซ ไม่ต้องเดินเอง
พิเศษ
เลือกลงได้เลยว่าจะลงตรงไหน ดูนะครับ ขังไหม ขัง เรียบร้อยครับ เจอคอมโบนี้
เก็บไว้ใช้ทีหลัง
ตัวอะไรก็ตาย ยกเว้นมีมุดหลุมกับ ลูลูเบลนะครับ ที่แก้ทางมีเมียนได้นะ
เจ๋งอะ Double 2ขโมยสำเร็จ
ขายเมืองครับ
ยอด Double
เขาไม่ยอมนะ
2
ตอนนี้เขาโดนสถานะ เกตลูกเต๋าติดเทอร์โบนะครับ
11
เขาจะทอยมั่ว
ขโมยสำเร็จ
แต่เขาก็เตะเราได้นะ สร้าง landmark ไหม สร้าง landmark อีกแล้ว
การได้มาสำเร็จ
ไปครับ double 12ไปเลย
Double 12
เลือกลงแบบไฮโซซะด้วย ลงตรงนี้เลยก็แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะได้ double 2ได้นะ ไป2หรือ10ดีทุกคน เอา2แล้วกัน
4
2 ออก 4 เป็นเรื่องธรรมดา แย่แล้วจังหวะนี้ หมวกออกอีก ไม่ใช่หมัดออก แย่แล้ว โดนแล้วครับ โดนเอาคืน อ่ะ วนกลับมาเตะอีกรอบ
Double 12
นะ จัดไป ไม่กลัวครับ ไม่กลัว เพราะเรามี
11
ยกเว้นค่าบันทาง 100% มาอยู่ในลายนั้นระวังนะ หนีครับ เขาหนี หนี
การให้มาสำเร็จ ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
นี่ครับ
ไม่นะ
มีกันตายส่วนตัว
4
ขอเก็บการ์ดก่อนแล้วกัน
ชิโย
เย่นะครับ จังหวะนี้ ยังไง อย่านะ
10
เย่ก็ถอยหลังมา สร้างแลนด์มาร์กไหม
ตาฉันแล้ว
โอเค ได้จังหวะของเราเลยครับ ท่านผู้ชม เดินหน้าเต็มกำลัง
Double 12
อ่ะ เลือกลงตรงนี้เลย ไฮโซครับ ไม่ต้องเดินเอง
การได้มาสำเร็จ
กระโดดลงได้เลย นี่ เก็บเรียบร้อยครับ ชะตาดาเคที่ได้ขาดลงแล้ว ไปไหนดี ถอยหลังกลับไปเป็ดแล้วกัน
8
อ่ะ ตอนนี้ขอเดินก็แล้วกันครับ
ชิโย
เรียบร้อยครับ ชะตาของเจ้าได้ขาดลงแล้ว
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสวีทมีเมียนั่นเองตัวละครเครื่องจักรสังหาร เพื่อฆ่าดาร์คเคที่โดยเฉพาะสงสารดาร์คเคที่มากๆเลยอ่ะ คือผมเป็นตอนนี้เป็น main ดาร์คเคที่อยู่นะ เจอสวีทมีเมียนเข้าไปไปไม่ออกเลย <laughs> ไม่ว่าตัวอะไรก็ตามครับ ถ้าเจอ combo สังหารของสวีทมีเมียนหรือว่ามีตระกูลมีเมียนทุกตัวแหละครับ ยังไงก็ตายนะ ถ้าไม่มีแบบกับดักสปริงแบบลูลูเบลหรือว่ามุดหลุมนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับในเกมถือว่าผมให้ติดเบต้าเลยก็แล้วกันสำหรับสวีทมีเมียนอาจจะขึ้นมาที่ 3 หรือที่ 4 ได้เลยนะ เพราะว่าสามารถล้ม ดาร์คเคที่ได้อะครับ สำหรับสวีทมีเมียนนะครับ ผู้เล่นใหม่ตามหาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะ เพราะว่าน้องมีทั้งโจมตีในตัวแล้วก็ป้องกันตัวเองในตัวด้วยนะครับ สามารถเล่นได้เป็นไฮบริดก็ได้นะ เล่นได้ทั้งวิกหรือว่าสายล้ม แล้วก็เป็นตัวที่เกรียนมากในการขโมยเกาะเอาไว้แบบเก็บกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ คือน้องโหดมากเลยครบเครื่องมาก น้องจะแพ้พวกตัวละครที่โจมตีรัวๆอย่างพวกชาละวัน หรือว่าดาร์คโลโลเบลอะไรแบบนี้ครับ คือถ้าโจมตีรัวๆนะครับ ยังไงก็เอาไม่อยู่อ่ะ ถึงจะมีเกาะมีโล่มากแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ ถ้าชาละวัน ดูดใน1 turn ดูดทั้ง 6 ครั้งอย่างเนี้ย อันนี้ก็ไม่ไหว ตอนแรกผมมีอยู่ 6,000 เพชร คิดว่าไม่น่าจะปิดหรอก ขอแค่ได้ เสี่ยวลี่ก็พอแล้ว แต่ก็ทำไปทำมา เฮ้ย ออกง่ายพร้อมกับโชคช่วย พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยได้น้องมาในครอบครอง แล้วก็ได้เสี่ยวลี่กับเพ่ยเพ่ยมาด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ายังไง เดี๋ยวจะมารีวิวเสี่ยวลี่กับเพ่ยเพ่ยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ตามหาก็ขอให้โชคดีนะครับ ปิดเว้นกันในเร็ววัน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โชคดีนะ